I got a bottle of Patron and some Lysol. Two red devil
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่ แมนยูเฮ2สตาร์คัมแบ็กซ้อมก่อนพบกาลาตาสลาย เอริกเทนฮากกุนซือของ Manchester United ได้รับข่าวดีนะครับ ก่อนเกมที่จะบุกไปเยือนกาลาตาสลายในค่ำคืนนี้ หลัง2นักเตะคนสำคัญคัมแบ็กลงซ้อมได้แล้ว โดยราสมุส ฮอยลุนและแอนโทนี2แนวรุกคนสำคัญของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถกลับมาลงซ้อมที่แคริงตันได้แล้วเมื่อช่วงเช้าของวันอังคารที่ 28 พฤศจิกายน หลังทั้งคู่พลาดการลงสนามในเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่บุกไปถล่มเอเวอร์ตัน 3-0 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยกองหน้าทีมชาติเดนมาร์กวัย 20 ปีบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาหลังนะครับช่วงท้ายเกมที่ชนะลูตันทาวน์ 1-0 จนต้องถอนตัวออกจากทัพโคนม ส่วนแอนโทนีปีกทีมชาติบราซิล มีอาการบาดเจ็บรบกวนเล็กน้อยนะครับทำให้เจ้าตัวไม่สามารถลงช่วยทัพปีศาจแดงได้ในนัดล่าสุด การกลับมาลงซ้อมของทั้งคู่นับว่าเป็นข่าวดีของเอริกเทนฮากกุนซือชาวดัตช์ก่อนที่จะนำทีมปีศาจแดงออกไปเยือนกาลาตาสลายทีมดังของตุรกีในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 5 ของกลุ่ม A ในคืนวันพุธที่ 29 พฤศจิกายนนี้ เวลาเที่ยงคืน 45 นาทีนะครับตามเวลาประเทศไทย แฟนปีศาจแดงได้นอนดึกอีกแล้วนะครับในคืนนี้ โดยทีมปีศาจแดงจำเป็นต้องบุกไปเก็บ 3 คะแนนออกมาจากแดนไก่งวงให้ได้ หลังเวลานี้หลังอยู่อันดับสุดท้ายของกลุ่ม A มีอยู่แค่ 3 คะแนนเท่านั้น ขณะที่บาเยิร์นมิวนิกนำเป็นจ่าฝูงนะครับมี 12 คะแนนเต็ม ส่วน FC โคเปนเฮเกนกับกาลาตาสลายมี 4 แต้มเท่ากัน ขณะที่มาคัสแรชฟอร์ดกองหน้าทีมชาติอังกฤษก็มีภาพฝึกซ้อมร่วมกับทีมตามปกตินะครับ แม้ว่าในเกมนี้เจ้าตัวจะอดลงเจอกาลาตาสลาย เนื่องจากติดโทษแบนหลังจากใบแดงนัดออกไปพ่ายโคเปนเฮเกน 3-4 ก็ตาม นอกจากนั้นนะครับในช่วงการฝึกซ้อมที่แคริงตันยังมีภาพที่น่าประทับใจให้เห็นอีกด้วย หลังแจ็คเฟชเชอร์ลูกชายวัย 16 ปีของดาเรนเฟชเชอร์อดีตกองกลางของปีศาจแดงมาร่วมซ้อมกับทีมชุดใหญ่ด้วย โดยที่คุณพ่อซึ่งเวลานี้เป็นผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคของสโมสร ได้ยืนดูลูกชายด้วยความภูมิใจนะครับ และหวังว่าในวันข้างหน้าลูกชายของเขาจะก้าวขึ้นมาเป็นกำลังหลักของทีมปีศาจแดงได้ในอนาคตไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับลือแรงอันเชล็อตติบอสใหม่ปีศาจแดงตามใบสั่งเซอร์จิม คาร์โล อันเชล็อตติเทรนเนอร์ของเรอัลมาดริดได้ถูกเชื่อมโยงว่าจะเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคนใหม่แทนที่เอริกเทนฮากในฤดูกาลหน้า หากเซอร์จิมเรดคลิฟเข้ามาถือหุ้นสโมสรได้สำเร็จแล้วกุมอำนาจบริหารเต็ม รายงานจากมุนโดดีปอร์ติโวสื่อชื่อดังของสเปนได้รายงานว่าคาร์โล อันเชล็อตติที่มีสัญญากับเรอัลมาดริดจนถึงแค่เดือนมิถุนายนปี 2024 และจนถึงบัดนี้ยังไม่สามารถขยายสัญญาเพิ่มเติมไปได้ จนอาจจะสิ้นบุญกันแค่จบซีซั่นนี้นะครับสำหรับคาร์โลแอนเชลอตติและราชันชุดขาว ที่ผ่านมาแม้ว่ากุนซือวัย 64 ปีถูกเชื่อมโยงว่าเมื่อหมดสัญญาจากราชันชุดขาว เจ้าตัวจะไปหาความท้าทายใหม่ในฐานะเฮดโค้ชทีมชาติบราซิล แต่จนแล้วจนรอดนะครับก็ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการ กระทั่งล่าสุดมีรายงานว่าคาร์โลแอนเชลอตติอาจได้คุมทีมพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นคำลบที่ 3 ต่อจากเชลซีและเอเวอร์ตัน เพราะล่าสุดมีข้อเสนอจากทางโอลด์แทฟฟอร์ดเพื่อเอายอดขงเบ้งมากประสบการณ์ไปกุมบังเหียนในฤดูกาลหน้า นั่นเป็นเพราะอินีออสสปอร์ตแผนกดูแลด้านกีฬาในเครืออินีออสของเซอร์จิมเรดคลิฟไม่เชื่อฝีมือและบารมีของเอริกเทนฮากจึงอยากได้หัวหน้าผู้ฝึกสอนเปี่ยมกลืนประสบการณ์และบุคลิกภาพมาคุมเหล่าบรรดาแข้งอีโก้ของปีศาจแดง โดยสัญญาของเอริกเทนฮากกุนซือชาวดัตช์ก็แค่มิถุนายนปี 2025 หากมีการแยกทางกันตอนจบฤดูกาลนี้ ทีมปีศาจแดงก็จะจ่ายค่าชดเชยข้อผูกมัดปีสุดท้ายประมาณ 9 ล้านปอนด์โดยกระแสข่าวนี้สอดคล้องกับรายงานจากฝั่งอังกฤษก่อนหน้านี้ ที่เซอร์จิมเรดคลิฟจะไร้การทุ่มเสริมทัพในตลาดมกราคม หากอยากได้ใหม่ก็ต้องขายของเดิมออกไปก่อน ซึ่งสื่อเจตนาชัดเจนนะครับว่าจะไม่สนับสนุนเอริกเทนฮากแต่ยังไงก็ต้องรอดูที่ผลงานนะครับแอดมินว่าถ้าหากผลงานดีส่วนตัวแอดมินมองว่าก็ยากที่จะปลดได้นะครับแต่ถ้าหากผลงานไม่ดีมีช่องให้ปลดส่วนตัวแอดมินมองว่าเอริกเทนฮากก็น่าจะไม่รอดในยุคของเซอร์จิมเช่นเดียวกัน แล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงล่ะครับคิดว่าอย่างไรเอริกเทนฮากจะอยู่รอดในยุคของเซอร์จิมหรือไม่ลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์กันดูนะครับ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับแมนยูต้องจัดแล้วเผยแข้งเป้าหมายค่าฉีกสัญญาถูกกว่าที่คิดลุ้นแย่งกับ 2 ทีมดัง วันที่ 28 พฤศจิกายนสกายสปอร์ตเยอรมันได้เปิดเผยว่าทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษมีโอกาสคว้าตัวเจเรมี่ฟิมปรงแบ็คขวาจอมบุกทีมชาติเนเธอร์แลนด์จากไบเออร์เลเวอร์คูเซนจ่าฝูงของบุนเดสลีกาเยอรมันด้วยราคาเพียง 40 ล้านยูโรเท่านั้นแม้ว่าเจเรมี่ฟิมปงวัย 22 ปีจะมีสัญญากับไบเออร์เลเวอร์คูเซนจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี 2028 ก็ตาม แต่ล่าสุดนะครับแหล่งข่าวได้ระบุว่าเจ้าตัวมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ 40 ล้านยูโรเท่านั้น ซึ่งจะมีผลหลังจากจบฤดูกาลนี้ทำให้เป็นโอกาสดีในการคว้าตัวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เคยมีข่าวว่าต้องการเสริมทัพในตำแหน่งแบ็คขวา หลังจากที่ดีอีโก้ดาโลและอารอนวานบิซากายังทำผลงานได้ไม่ถึงระดับที่เอริกเทนฮากต้องการสำหรับเจเรมี่ฟิมปงเป็นแบ็คขวาจอมบุกนะครับที่ได้รับการจับตามองเป็นอย่างมากหลังเจ้าตัวย้ายจากกัสโกเซลติกมาอยู่กับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเมื่อปี 2021 ลงเล่นไปแล้ว 112 นัดทำได้ถึง 17 ประตูกับ 27 แอสซิสต์แต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องลุ้นแย่งกับเชลซีคู่แข่งร่วมศึกพรีเมียร์ลีกและเรอัลมาดริดยักษ์ใหญ่จากลาลิก้าสเปนที่สนใจคว้าตัวฟิมปงเช่นเดียวกัน ก็ถือว่าเป็นฟูลแบ็กจอมบุกอย่างมากเลยนะครับ และข้อดีของเจเรมี่ฟิมปงก็คือสามารถดันขึ้นไปเล่นเป็นปีกขวาได้ด้วย จุดเด่นของเขาเป็นแบ็กจอมบุกนะครับและสามารถครอสบอลได้อย่างแม่นยำเป็นอีกหนึ่งดีลนะครับที่แอดมินเชียร์เพราะถ้าแบ็กซ้ายของเรามีลุคชอ แล้วแบ็กขวาได้ฟิมปงเข้ามา เกมรุกริมเส้นของเราน่าจะมีประสิทธิภาพขึ้นอย่างแน่นอน ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับแมนยูวางกองหลังเบนฟิก้าเป็นเป้าหมายหลักซัมเมอร์หน้า ฟอเรียแพทเทนเบิร์กนักข่าวชื่อดังจากสกายเยอรมัน ได้ทำการรายงานว่าอันโตนิโอซิลวากองหลังวัย 20 ปี เป็นเป้าหมายระดับท็อปของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์หน้า โดยเอริกเทนฮากมองหาเซนเตอร์แบ็กรายใหม่เข้ามาสู่ทีม ท่ามกลางอนาคตที่ไม่แน่นอนของราฟาเอลวาลาน วิกตอร์ลินเดเลิฟและจอห์นนี่อีแวนบวกกับลิซานโดมาติเนสที่มีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่บ่อยครั้ง โดยซิลวาคือหนึ่งในลิสต์เป้าหมายที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ความสนใจเป็นอย่างมาก และดูเหมือนว่าพวกเขาจะจริงจังกับแข้งรายนี้นะครับ เมื่อล่าสุดมีรายงานว่าทีมปีศาจแดงได้มีการติดต่อเพื่อสอบถามข้อมูลเบื้องต้นแล้ว ซึ่งเบนฟิก้าทราบดีว่าพวกเขาคงรั้งกองหลังทีมชาติโปรตุเกสเอาไว้ไม่อยู่ หากมีข้อเสนอจากยักษ์ใหญ่ของยุโรปเข้ามา แต่แข้งรายนี้มีค่าฉีกสัญญาถึง 100 ล้านยูโรในปีหน้า โดยมีสัญญาจนถึงปี 2027 ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ เอริกเทนฮากไม่หวั่นส่งไมนูตัวจริงดวลกาลา เอริกเทนฮากยืนยันไม่เกรงกลัวกับการส่งคอบบี้ไมนู เป็นตัวจริงในเกมสำคัญนะครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องออกไปเยือนสนามที่มีบรรยากาศสุดกดดัน ของทีมดังจากตุรกีอย่างกาลาตาสลายในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในค่ำคืนนี้ โดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นบ๊วยของกลุ่ม A ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและทราบว่าจำเป็นต้องคว้าชัยชนะหากหวังจะมีโอกาสผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ โดยกาลาตาสลายบุกไปเอาชนะถึงโอลด์แทฟฟอร์ดได้ในเดือนที่แล้ว และเอริกเทนฮากทราบดีว่าพวกเขาต้องทำให้ดีกว่านี้หากหวังที่จะบุกไปคว้าชัยชนะในสนามที่บรรยากาศเป็นเหมือนนรกของทีมเยือน เขาถูกถามถึงเรื่องดังกล่าวในงานแถลงข่าวก่อนเกมสำคัญ แต่เอริกเทนฮากบอกว่าไม่เป็นกังวลหากต้องส่งไมนูลงเล่นอีกครั้ง เอริกเทนฮากกล่าว และนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงเช้าของวันที่ 29 พฤศจิกายน ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินขอกราบสวัสดีครับ
I look shorty right in her brown eyes. She about to take a trip to cloud nine. I'm the man, baby. I get the crowd hype. I turn the cadence of a hook into a sound bite. Here we go, it's about to go down.